วันนี้เฮียบุ้งอยากกินผัดกะเพราไฟจัดให้ มีเตาแก๊สแต่ไม่มีเครื่องดูดควันให้ ต้องหอบของออกมาทำข้างนอก ไม่ไหวแล้ว ไปซื้อเครื่องดูดควันกัน วันนี้ฝ่ายจะมาแนะนำการซื้อเครื่องดูดควัน ตัวช่วยที่สำคัญที่จะทำให้ห้องครัวของคุณไร้กลิ่น ไม่ว่าคุณจะทำอาหารหนักแค่ไหนสำหรับคนที่สนใจ ติดตามได้เลยค่ะ คุณสมบัติของเครื่องดูดควันที่คุณจะเลือกนั้นขึ้นอยู่กับประเภทอาหารที่คุณชอบทำ เช่น ถ้าคุณชอบทำของทอด หรืออาหารที่มีกลิ่นฉุน มีไอน้ำมันเยอะๆ คุณควรเลือกเครื่องดูดควันที่มีกำลังการดูดสูง มากกว่าแค่แรงพัดลมเบาๆ เครื่องดูดควันจำเป็นต้องมีขนาดกว้าง เท่ากับขนาดเตาที่คุณใช้เป็นอย่างน้อย หรือพูดง่ายๆคือ เตาแก๊สกว้างขนาด หกสิบ เซนติเมตร เครื่องดูดควันก็ควรกว้าง หกสิบ เซนติเมตร เพราะไอความร้อนของเตาแก๊สจะพุ่งขึ้นด้านบนโดยตรง และนี่ก็คือเครื่องดูดควันเครื่องใหม่ของฝ่ายค่ะ ฝ่ายมีทริคเล็กๆมาบอกท่านผู้ชมนะคะ ควรเปิดเครื่องทิ้งไว้ สองถึงสาม นาที ก่อนปรุงอาหารนะคะ หลังจากนั้นค่อยลดระดับความแรงของลมลง เพื่อที่เครื่องดูดควันจะได้ทำงานอย่างเต็มประสิทธิภาพค่ะ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ แต่ตอนนี้ฝ่ายขอตัวไปทำอาหารให้เฮียบุ้งก่อนนะคะ